โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พอดีป้อมสั่งบอนสตูลนะคะ มาจากจังหวัดสตูลเลยนะ มาจากอำเภอละงูนะคะ อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะ สั่งมาแบบเป็นหน่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ มาทำการทดลองปลูกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราจะมาทำการ แช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็แช่ปูนแดงนะคะ เพื่อ ป้องกันเชื้อราให้เขานะคะ มาทำการปลูกกันเลยว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ โดยรวมแล้วน้องล้างหน่อมาให้พอสมควรอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตัวเร่งรากกับตัวฆ่าเชื้อราโดยเราจะใช้ปูนแดงนะคะ เราคือเราไม่ได้ใช้ น้ำยาฆ่าเชื้อราที่เป็นเคมีหรือใดๆนะ แต่ว่าท่านใดจะใช้ก็ก็ได้นะคะ พอดีเราสะดวกแบบนี้ไง มีเป็นปูนแดงนะคะ แล้วก็เป็นน้ำยาเร่งรากธรรมดา เดี๋ยวเราไปทำ ไปพร้อมๆกันเลยว่าจะปลูกกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ป้อมจะเอาตัวที่เป็นใยๆอะค่ะออกนะคะ เพราะว่า โดยส่วนตัวป้อมคิดว่าถ้าเราถ้าเราเอาออกอะค่ะ เราเอาออกเนี่ยมันจะไม่ค่อยอมความชื้นแล้วหน่อมันจะได้ไม่เน่านะคะป้อมก็จะดึงออกเป็นบางส่วนนะคะ ที่มันเป็นใยๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม แบบเนี้ยแห้งๆที่มันแห้งๆแล้วอะค่ะ เราก็ดึงออก เพื่อที่จะไม่ให้มันอมความชื้นมากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรากเขาถ้ารากยังไม่แห้งก็ไม่ต้องดึงออกค่ะ เนี้ย เป็นพวกใหญ่ๆก็เอาออกนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำยาเร่งรากกับปูนแดงน้ำปูนแดงกันนะคะเพื่อนๆ โอเค เราจะเทน้ำยาเร่งรากของเรานะคะ ก็คือตัว เอ็ม ร้อยนั่นเองนะคะ ใช้เป็นตัวช่วยในการเร่งรากได้ ท่านใดมีน้ำยาเร่งรากก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ ปูนแดงนะคะใครมียากันเชื้อราก็ใช้ไปได้ ใครไม่มีหรือใครสะดวกเป็นปูนแดงเหมือนป้อมก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ ก้อนน้อยๆประมาณนี้นะคะ ก็ละลายเลย ลงไปในน้ำ แช่เขาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ ให้ท่วมนะคะ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแช่เขาไว้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราไป เตรียมวัสดุปลูกเขาเลยค่ะ แช่ไว้ก่อนนะคะ สัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูนะคะว่าวัสดุปลูกใช้อะไร ตัวนี้เป็นมะพร้าวสับนะคะ แช่น้ำล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็เป็นดินหมักนะคะ ตัวนี้จะเป็นดินหมักแกลบบักหมักใบไม้นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เป็นมูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือน แล้วก็มีเพอร์ไลท์ผสมนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆท่านใดไม่มี วัสดุปลูกที่แนะนำมานะคะ ก็ใช้เป็นดินถุงนะคะ เป็นพวกดินถุงก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาผสมกับมะพร้าวสับนะคะ คือเน้นให้เขามีความชื้น แต่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็คืออย่างมะพร้าวสับอย่างเงี้ยค่ะ มะพร้าวสับเนี่ยมันก็จะช่วยในการระบายน้ำได้ดีนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ขุย เราจะใช้เป็นแบบ เป็นแบบสับนะคะ ตัวนี้ป้อมจะใช้เป็นแบบสับเนาะ แล้วก็เป็นดินหมัก เนาะ ปุ๋ยก็ใช้เป็นมูลไส้เดือนนะคะ เพอร์ไลท์ถ้ามีก็ใช้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ใช้เป็นพวกแกลบพวกถ่านก็ได้ เน้นให้เขาระบายน้ำได้ดีอะค่ะเพื่อนๆ มันจะซุยๆหน่อยนะคะ เวลาที่เรา รดน้ำไปเนี่ย มันก็น้ำมันจะไหลผ่านไปเลยนะคะ แล้วตัวไอ้อย่างมะพร้าวสับอย่างเงี้ย พวกเนี้ยมันก็จะ อมความชื้นแต่มันจะไม่แฉะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคนส่วนผสมวัสดุปลูกเลยนะ นี่นะคะ มันจะโปร่งๆอะค่ะ พอเวลาที่เราผสมเสร็จแล้วมันจะมีความโปร่งพอสมควร ฉะนั้นเวลาที่รากเขางอกอะมันก็จะ เอ่อ รากเดินได้ดี พอรากเดินได้ดี เดี๋ยวหน่อเขาจะได้แทงไวๆนะคะ เน้นโปร่งๆ เลื่อนร่วนซุยๆ โอเค เดี๋ยวไปคนก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค เราเตรียมวัสดุปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปลูกโดย ตัว หน่อเล็กนะคะ เราก็จะใส่ไปในกระถาง ห้านิ้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ใส่ดินไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของกระถางนะคะ วางหน่อลงไปนะคะ แล้วก็ เติมดินไปรอบๆเลยค่ะ เขย่ากระถางเบาๆนะคะ นี่นะ ก็ให้ตัว ก้านเขาอะค่ะอยู่ด้านบนนะคะ ก็วางไปแบบนี้ ส่วนตัวเหง้าที่ใหญ่พอสมควรนะคะ เราจะใช้เป็น กระถางแปดนิ้วนะคะ โดยรองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ ใส่วัสดุปลูกลงไปเศษหนึ่งส่วนสามของกระถางนะคะ แล้วก็ วางเหง้าลงไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เติมดินให้รอบเลยค่ะ น้ำเวลาที่เราปลูกไปแล้วอะค่ะ ไม่ต้องลดเยอะนะคะ ไม่ต้องชุ่มไม่ต้องแฉะมาก แค่โชยๆพอให้มีความชื้นก็พอเพราะว่า วัสดุปลูกนะคะ ที่ป้อมผสมนี่นะคะ อย่างมะพร้าวสับนะเพื่อนๆมะพร้าวสับคือป้อมก็เอาขึ้นจากน้ำใช่ไหม แล้วป้อมก็มาผสมมูลไส้เดือน ผสมกับดินหมัก เนี่ยมันก็มีความชื้นพอสมควรอยู่ค่ะ ตัวน้ำที่เราเอาแช่เขาอะค่ะ เดี๋ยวจะทำการลด ลดลงไปเลย นะไม่ต้องให้ล้นกระถาง โอเค ประมาณนี้นะคะ อีกสองหน่อเดี๋ยวปลูกให้เรียบร้อยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวป้อมก็จะทำการรดน้ำนะคะ โดยที่ ป้อมจะไม่ได้ลดไปที่หน่อโดยตรงนะคะ ป้อมก็จะหล่อน้ำไว้เหมือนเดิมค่ะ วิธีการของป้อมคือจะหล่อน้ำไว้ด้านล่างนะคะ ก็คือจะเทน้ำลงไปในนี้เลยนะคะ แล้วให้ ตัวเนี้ยดูดน้ำขึ้นไปเอง โดยที่ตัวนี้นะคะ เอาไว้แค่ปริ่มๆตรงขอบกระถางค่ะ แล้วเราก็คอยเช็คความชื้นเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีการปลูกบอนสตูลของป้อมนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าต้องใช้เวลากี่วันนะคะ เขาถึงจะแทงใบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปการปลูกบอนสตูลนะคะ ง่ายๆของป้อมเองนะคะ มาแชร์มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ